ยพอมันย้อนนะ มีอยู่ไหม สายตัวนะครับสายตัวนะครับโอ้โหกินอย่างย้อนเลยนะครับสายนะครับสายนะสายนะ สายตัวนะสายตัวนะสายตัวนะ วันนี้นะครับเบ็ดมันเยอะนะครับปลามันระแวงนะครับกินค่อนข้างยากนะครับหลังๆมานี่กินย้อนอย่างเดียวเลยนะครับโดนไป 4-5 ตัวแล้วนะครับ กินย้อนนะครับมันดึงดึงดึงแล้วมันไม่วิ่งนะครับขนาดเราลดสายหน้าให้เบาแล้วนะครับ ก็ต้องตามตื้อกันนะครับแบบนี้นะครับ มาตักปลาตัวตักปลาตัว อ้าว